สมน้ำอ่อนๆเช็ดแล้วก็เช็ดอีกทีเช็ดสองสามครั้งอะ
ถ่าย ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายวิดีโอแล้ว
ก็เลยบอกพี่แล้วพี่ไทยเวลาทำไปเถอะเพราะว่าแกจะไปวันไหนไม่รู้ เออเพราะเวลาของแกอาการจะไม่เหมือนคนอื่นแกน็อกไปได้ เพราะวันนั้นเราไปนับแกแกก็น็อกมาไง
ฟื้นได้หลายวันพูดได้
วันอาทิตย์ด้วยวันชบาโต
วันเกวันศุกร์ วันไหว
ไม่นะพี่นาบอกว่าถ้าลูกหลานมาพร้อมก็ไปนี่แกรอมาตั้งหลาย16 วันนะ ตั้งแต่ลงมาจากโน่นอ่ะครบ16 วันวันเนี้ย น้ำแตกนะปกตินะแกเอามือแกเอาฉี่ออกมานะแต่เมื่อคืนแกไม่เอามือแกฉี่ออกมานะเพราะมือแกไม่นี่แต่ว่าฉี่มันก็ออกเพราะแกฉี่บางทีมันออกไงนอกบางทีนอกไม่อยู่ นี่เห็นไหมดูนาฬิกาแกฉี่เท่าไหร่เนี่ยกี่โมงเนี่ย
ไม่วันตอน6 โมง 10 นาทีแล้วกันมันสรุปยาก
ไปจน6 โมง
10 นาทีประมาณ10 นาทีตอน5 นาทียังดิ้นได้อยู่
แกยังใส่
บอกเลขบอกโชคบอกลาภลูก
เออ
ตายาเดี๋ยวเวลาเนี่ย
ใส่กางเกงก่อนพ่อยังไม่ตาดีก็ใส่หรือพ่ออาจจะฟื้นอยู่พ่ออาจจะฟื้นนะ ฟื้นก็ฟื้นถึงเวลาเย็น
ฟื้นกับฟื้นท่านใหม่เด้อพอเด้อ
ไม่ เผื่อแกหายใจแกอยู่ไม่เป็นไร
พ่อ
ปิดตรงไหมหามให้เป็นนะ
ฮะ
โทรศัพท์นะ
บอกแล้วส่งไม่หมดเรียบร้อยมันเห็นแล้วก็โทร
ส่งไปตั้งแต่ก่อนที่พ่อ
เมื่อกี้ เมื่อก่อนจะตายหน่อยนึงเออ เออเมื่อกี้ก็จะตายตอนเออตอนแล้วตาย
ว่าเลยว่า